และแล้วก็มาถึงตอนพิเศษที่คนรักแมวรอคอย ท่านผู้ชมรอไหมไม่รู้นะครับ แต่คนรักแมวอยากทำคลิปนี้มาหลายเดือนแล้ว ซึ่งตอนพิเศษตอนนี้ก็จะเป็นตอนที่ 2 ต่อจากคทานเทพเคออส พระเจ้าเป็นสิ่งมีชีวิตไหม ที่คนรักแมวทำเมื่อนานมาแล้ว ถ้าใครสังเกตเรื่องเล่าของคนรักแมว คนรักแมวจะพูดถึง Emperor of Mankind หรือจักรพรรดิหัวออกแสงในสถานะที่แตกต่างกันไป บางคลิปคนรักแมวจะบอกว่าเป็นมนุษย์ บางคลิปคนรักแมวก็จะบอกว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์ และหลายคลิปก็บอกว่าเป็นพระเจ้า ซึ่งมันก็มาจากหลายเหตุผลครับ พูดตามบทในหนังสือหนังสือบอกอย่างนี้ก็พูดตามบ้าง พูดตามความเชื่อของแต่ละฝ่ายอย่าง Imperial เขาศาสนาประจำจักรวรรดินี่ก็บูชาจักรพรรดิในฐานะพระเจ้า นักบวชไซเบอร์พังแมคคานิคัตก็บูชาจักรพรรดิในฐานะอวตารของออมนิไซอาหรือ Machine God พระเจ้าเครื่องจักร และเหตุผลสุดท้ายคือคนรักแมวล้อเลียนครับ แต่สำหรับในคลิปนี้ผมจะเลิกล้อเลียน แล้วมาพูดแบบมีหลักการ และในคลิปนี้คนรักแมวจะมาเล่าถึงจักรพรรดิ Emperor of Mankind แห่งจักรวรรดิมนุษย์ใน Warhammer 40k เป็นพระเจ้าหรือไม่ให้ฟังครับ กดติดตามกันก่อนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และอย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ช่องคนดีคือคนรักแมวด้วยนะครับ กด pause เพื่อสแกน หรือโอนตรงเพื่อสนับสนุน ไม่ทันยังไงใต้ description มี ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนคนดีคือคนรักแมวนะครับ การที่เราจะตัดสินว่าสิ่งใดเป็นพระเจ้าสิ่งใดไม่ใช่พระเจ้าเราจะต้องใช้หลักการศาสนาเป็นตัวชี้วัดครับ ซึ่งคนรักแมวจะใช้หลักศาสนา2อย่างมาใช้วัด ซึ่งนั่นก็คือกลุ่มศาสนาอับราฮัมแล้วก็ศาสนาอินเดีย ศาสนากลุ่มอับราฮัมก็คือศาสนาที่มีต้นกำเนิดมาจากอับรามบุตรแห่งเทราหรือที่คนคริสต์แล้วก็ยูดายเรียกว่าอับราฮัมและอิบรอฮิมในภาษาอาหรับกลุ่มศาสนาอับราฮัมก็ได้แก่ศาสนายูดายศาสนาคริสต์แล้วก็อิสลาม ซึ่งศาสนากลุ่มนี้นี่จะเชื่อในพระเจ้าแบบเอกเทวนิยมหรือพระเจ้าองค์เดียว ส่วนศาสนาอินเดียก็ได้แก่ฮินดูเชนพุทธพราหมณ์ กลุ่มศาสนาอินเดียเนี่ยจะเชื่อในพระเจ้าหลายองค์ เรียกว่าพหุเทวนิยม ศาสนาพุทธนี่มีพระเจ้านะครับ ใครบอกศาสนาพุทธไม่มีพระเจ้านี่ไม่ถูกต้องนะครับ พระอินทร์นี่ออกแนวลูกน้องพระพุทธเจ้าเลย แต่ศาสนาพุทธจะพิเศษตรงที่ว่าไม่ได้สอนให้กราบไหว้บูชาพระเจ้า เทพนี่เท่ากับก๊อดนะครับ เข้าใจตรงกันก่อน และเกณฑ์ที่คนรักแมวจะใช้กับ Emperor of Mankind คนรักแมวจะใช้แค่ 2 ข้อ คือลักษณะทางกายภาพและความสามารถในการสร้างสรรค์ ลักษณะทางกายภาพของพระเจ้าในศาสนาทั้งสองกลุ่มแม้จะต่างกัน แต่ว่ามันมีจุดร่วมเดียวกันอยู่ครับ ในศาสนาอินเดียพระเจ้าแต่ละองค์จะมีลักษณะคล้ายมนุษย์ แต่จะมีความเหนือกว่า ไม่ว่าจะเป็นพระกรพระเศียรพระพักตร์ที่มีจำนวนมากกว่า พระวรกายก็จะมีสีสันแตกต่างกันไป ส่วนกลุ่มศาสนาอับราฮัมเราฟันธงรูปร่างไม่ได้ เพราะว่าไม่มีรูปเคารพ แต่ในการสร้างมนุษย์คู่แรกอีวากับอาดัม ในบทปฐมกาล 1:27 พระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ตามพระฉายของพระองค์ ซึ่งก็ตีความไปได้ว่า พระเจ้าในกลุ่มศาสนานี้ลักษณะทางกายภาพน่าจะคล้ายกับมนุษย์นี่แหละ แต่ในขณะเดียวกันรูปร่างของพระเจ้าก็เป็นสิ่งที่เกินกว่ามนุษย์ธรรมดาจะอธิบายได้ ซึ่งก็แสดงว่าลักษณะทางกายภาพของพระเจ้าก็คือคล้ายมนุษย์นี่แหละ แต่เหนือกว่าแบบที่มนุษย์ไม่สามารถจะจินตนาการได้ เข้าใจไหม ไม่เข้าใจละถูกแล้ว มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจได้ Emperor of Mankind คนรักแมวจะขอพูดถึงแค่ช่วง 30k ก่อนจะนั่งบัลลังก์ทองนะครับ และเกณฑ์ความเป็นมนุษย์คนรักแมวจะใช้มนุษย์ในจักรวาล 40k เป็นเกณฑ์คือถ้าเอามนุษย์ในโลกจริงไปตัดสินมันก็จะไม่ยุติธรรมใช่ไหม มนุษย์ในจักรวาล 40k สามารถใช้พลังจิตเป็น psyker ได้ สามารถเป็นมนุษย์อมตะที่เรียกว่า Perfectial ได้ ฉะนั้นการที่จักรพรรดิใช้พลังจิตได้มีความเป็นอมตะนั้นก็ยังไม่หลุดจากความเป็นมนุษย์ แถมถ้าเอาคำว่า perfect human in every possible way มาโยง ความทรงพลังของจักรพรรดิก็จะเป็นเพียงจุดสูงสุดของมนุษย์เท่านั้น โคตรพลังจิตก็คือพลังจิตของมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด โคตรพลังกายก็คือพลังกายของมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบที่สุด สรุปกายภาพของจักรพรรดิเป็นพระเจ้าไหม คนรักแมวให้0คะแนนครับ ต่อมาเป็นความสามารถในการสร้างสรรค์ การสร้างของพระเจ้าเนี่ยจะเป็นลักษณะของการเสกขึ้นมาจากความว่างเปล่า ไม่ต้องมีวัตถุดิบหรือแบบแปลน พระเจ้าสามารถดีไซน์สิ่งใหม่ได้โดยไม่ต้องมีแบบอย่างอ้างอิง เช่น การสร้างแผ่นน้ำแผ่นฟ้าแผ่นดิน สิ่งเหล่านี้ไม่เคยมีสิ่งใดที่คล้ายๆกันอุบัติขึ้นมาก่อนที่พระเจ้าจะสร้าง อันนี้เราพูดถึงความเชื่อล้วนๆนะครับ ตัดมาที่จักรพรรดิ Emperor of Mankind นี่สร้างหลายอย่างครับ แต่คนรักแมวจะพูดถึงแค่แอสตาติสกับไพรมาตเท่านั้น การสร้างแอสตาติสจำเป็นจะต้องใช้มนุษย์เป็นวัตถุดิบ ก่อนจะผ่าตัดดัดแปลง ส่วนไพรมาตก็สร้างโดยใช้ยีนของตัวเอง หมายถึงยีนของจักรพรรดินะ รวมเข้ากับยีนของเออร์ดา Perfectial คนสนิท แล้วก็อัดพลังงานวอลบริสุทธิ์เข้าไป แถมดีไซน์ไพรมาตยังเป็นรูปร่างแบบมนุษย์ ซึ่งการแก้ไขดัดแปลงสิ่งที่มีอยู่แล้ว ให้เกิดเป็นสิ่งใหม่ หรือการพัฒนาสายพันธุ์มันเป็นลักษณะการสร้างของมนุษย์ครับ มนุษย์ในโลกจริงปัจจุบันเราก็ทำอะไรทำนองนี้อยู่ตลอดเวลา และคะแนนการสร้างสรรค์ระดับพระเจ้าขององค์จักรพรรดิ Emperor of Mankind คนรักแมวก็ให้0คะแนนครับ จักรพรรดิก่อนนั่งบัลลังก์ทองเป็นมนุษย์อย่างไม่ต้องสงสัย แต่นั่นมันก่อนนั่งบัลลังก์ทองครับ ก็อย่างที่รู้กันว่าเทพ Chaos ทั้ง 4 เป็น Divinity Warp ที่ทรงพลังที่สุด Divinity Warp ไม่ได้มีแค่ 4 ตนนะครับ Divinity Warp ใน Immaterium มีโคตรเยอะ แต่ที่ทรงพลังที่สุดจะมีแค่ 4 องค์ ส่วนดวงจิตของจักรพรรดิที่วนเวียนอยู่ใน Warp ก็ยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ว่าตกลงเป็นหรือไม่เป็น ถ้าดวงจิตขององค์จักรพรรดิเป็น Divinity Warp องค์จักรพรรดิณปัจจุบันในเกมก็น่าจะมีสถานะเป็นพระเจ้าไปแล้วจริงๆ ก็เป็นไปได้ครับ อย่าลืมว่าในหลายความเชื่อพระเจ้าหลายองค์ก็เคยเป็นมนุษย์มาก่อน ตกลงจักรพรรดิ Emperor of Mankind ในยุค 40k เป็นพระเจ้าไหม คนรักแมวให้ท่านผู้ชมตัดสินเองดีกว่าครับ ดูคนเถียงกันแล้วมันมันดิ